สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะรับชมทันข่าว 9 นาฬิกากับดิฉันพรสิริคุณพัวทากันสักครู่พรรคประชาธิปัตย์เคาะ4ขุนพลอภิปรายนโยบายนายอนุทินนำโดยนายชวนหลีกภัยและนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ นายประมวลพงษ์ถาวราเดชรักษาการหัวหน้าพรรคในฐานะประธานสสพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยหลังการประชุมสสพรรคเมื่อวันนี้ว่าในการแถลงนโยบายรัฐบาลซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 29-30 กันยายนนี้ที่ประชุมได้จัดสรรตัวผู้อภิปรายหลักไว้4คนโดยพรรคได้รับเวลาการอภิปรายทั้งสิ้น1ชั่วโมงสำหรับรายชื่อผู้อภิปรายหลักที่ได้รับการวางตัวประกอบด้วย1นายชวนหลีกภัย2นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์3นายชัยชนะเดชเดโชและ4นายพิทักษ์เดชเดชเดโช นายประมวลกล่าวว่าการวางตัวอดีตผู้นำพรรคและสสที่มีประสบการณ์ถือเป็นการส่งสัญญาณว่าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมที่จะตรวจสอบและให้ข้อเสนอแนะต่อนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ที่นำโดยนายอนุทินอย่างเข้มข้นเชื่อมั่นว่าในการอภิปรายของพรรคจะเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างแน่นอน กองกำลังบูรพาโดยพันเอกชัยณรงค์กาสีผบชก.อรัญญประเทศได้สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศร่วมกับกองร้อยทหารพรานที่ 1204 ชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 และม.1030 เข้าสกัดจับขบวนการลักลอบนำคนข้ามแดนครั้งใหญ่ในพื้นที่บ้านโนนขี้เหล็กอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วโดยเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ถูกจับไว้ได้รวม 19 คนพบเป็นกลุ่มคนกลุ่มขนาดใหญ่ที่มีทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาโดยสามารถแยกผู้ถูกควบคุมเป็น2กลุ่มหลักคือกลุ่มแรกเป็นผู้นำพาชาวไทยพร้อมของกลางยาเสพติดโดยเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายทวีอายุ 47 ปีผู้ทำหน้าที่นำพาและตรวจค้นพบยาไอซ์น้ำหนัก 0.385 กรัมและยาบ้าอีก 2 เม็ดซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพายจึงแจ้งข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดเพิ่มเติมกลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มลักลอบนำเข้าออกประเทศ 18 คนประกอบด้วยคนไทย 15 คนชาวเมียนมา 3 คนโดยจากการสอบสวนชาวไทย 15 คนให้การว่าต้องการลักลอบข้ามแดนไปยังประเทศกัมพูชาเพื่อทำงานผิดกฎหมายในรูปแบบที่แตกต่างกันโดยส่วนใหญ่มีเป้าหมายคือเว็บพนันออนไลน์ ตำรวจทางหลวงรวบขบวนการขนแรงงานต่างด้าวจับกุมนายจรูนพร้อมแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาอีก 12 คนได้ที่บริเวณถนนกาญจนาภิเษกตำบลคูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี หลังได้รับแจ้งว่าจะมีการขนแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายเข้ามาในเขตพื้นที่รับผิดชอบจึงออกตรวจกระทั่งพบรถต้องสงสัยเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลลักษณะท้ายหย่อนคล้ายบรรทุกคนเยอะจึงได้เรียกหยุดรถเพื่อตรวจสอบมีนายจรูญเป็นผู้ขับรถตรวจสอบในห้องโดยสารพบแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมานั่งเบียดกันภายในรถยนต์คันดังกล่าวจึงขอตรวจสอบเอกสารเกี่ยวกับเอกสารหนังสือเดินทางการเข้าเมืองซึ่งทั้งหมดไม่มีเอกสารในการเดินทางเข้าประเทศมาแสดงต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบถามแรงงานต่างด้าวรับว่าลักลอบเข้ามาผ่านช่องทางธรรมชาติบริเวณอำเภอแม่สอดจังหวัดตากขณะที่นายจรูญรับว่ารับแรงงานต่างด้าวมาจากสวนต้นกระท่อมตำบลหนองหมูอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีเพื่อนำไปทำงานที่สวนของตนเองซึ่งอยู่ในที่ตำบลท่าไม้อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวได้อีกครั้งเวลา 10 นาฬิกาสวัสดีค่ะ